สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเปลี่ยนเสียง LINE ตามใจชอบนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องมีโปรแกรม ES File Explorer ก่อนนะครับ ให้เราเข้าไฟล์ ES หลังจากนั้นก็เราก็มาที่ SD card ของเรานะครับ ตอนนี้ให้เราสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาใหม่นะครับ และเปลี่ยนชื่อตรงนี้ครับเป็น notification นะครับ ตามนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นก็มาหาไฟล์ WAV ที่เราโหลดมาจากในเว็บนะครับ แล้วก็ทำการคัดลอกนะครับ เอาไปไว้ที่เราสร้างโฟลเดอร์นะครับ notification แล้วก็ทำการวางนะครับ หลังจากนี้เราก็สามารถใช้งานเสียงใน LINE ได้ตามปกติแล้วนะครับ มาที่ LINE ครับ ตั้งค่าครับ นี้ก็มาที่การแจ้งเตือน อันนี้ก็เป็นเสียงของ LINE เลยนะครับ อันนี้ผมก็จะมาตรงเสียงที่ผมเพิ่งเอามาเข้าเมื่อกี้
รับโทรศัพท์หน่อยค่ะ
โอเคครับ เดี๋ยวผมจะทดลองส่งLINE ให้นะครับ นี่ส่งให้หน่อย ฮะ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ใจเย็นครับ <laughs> คนส่งติดงานอยู่ครับ
รับโทรศัพท์หน่อยค่ะ
นั่นไงครับมาแล้ว โอเคครับ <laughs> เรียบร้อยจบคลิปครับ